ครับเดี๋ยวมาเริ่มเช็คกันเลย นะครับ ก็ ผมจะเริ่มเช็คจาก ชุดสวิตช์แฮนด์ตัวนี้ก่อนนะครับ ว่ามันโอเคไหม นะครับ หลังจากที่ผม แกะมาทำความสะอาดแล้วนะครับ ล้างใช้น้ำสไลด์ฉีดแล้วก็เป่าออกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ ใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับ วันนี้รถวิ่งผ่านเยอะนะครับก็จะมีเสียงที่ดังหน่อย เปิดมิเตอร์ก่อน ตอนนี้มิเตอร์มีกระแส แบตเตอรี่มี 12.5 โวลต์นะครับ ผมจะเปิดสวิตช์กุญแจ นะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานเรียบร้อยนะครับผมจะกดสตาร์ท ไม่ติดนะครับ เปิดใหม่นะครับ อ้าว รีเลย์ชุดนี้ไม่ทำงานแล้วนะครับรีเลย์ชุดเล็กเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับบางครั้งก็ ใช้ได้บางครั้งก็ไม่ได้นะครับ พอเวลาเราค้นหาแล้วเนี่ย เราเจอแล้วว่าเป็นกับสวิตช์อันนี้นะครับ สวิตช์สตาร์ทนะครับ พอกดสตาร์ทแล้วไม่ติด เราก็ทำการซ่อม โดยการอาจจะถอดมาขัดด้านในนะครับใช้กระดาษทรายขัด จนเลี่ยมหมดแล้วนะครับ กดก็สตาร์ทได้นะครับได้ยังไงนะฮะ ก็ ใช้มิเตอร์เช็คความต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เรา ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ มันไม่ได้มีแค่อันนี้อันเดียวนะครับเพราะว่าอาการเสียเนี่ยเป็นมานานมากนะครับแล้วก็ได้ทำการตรวจเช็ค มาแล้วนะครับแต่ก็หาไม่เจอหาสาเหตุไม่เจอว่าเป็นที่อะไรนะครับ ต่อไปที่ต้องดูนะครับ ต่อไปที่ต้องดูก็คือ ไดสตาร์ทนะครับ ดูว่า ทุ่นมันเนี่ย ทุ่นกับถ่านมันเนี่ยมันหมดหรือมันเสียหรือเปล่านะครับเพราะว่า เวลาเรากดสตาร์ทนะครับบางครั้งมันก็หมุนบางครั้งก็ไม่หมุนนะครับมันก็เกิดการ spark แล้วก็ ถ้าเกิดการ spark เนี่ย ไอตัวทุ่นกับถ่านเนี่ยมันก็จะสึกหรอไปเร็วมากนะครับ เพราะว่า เวลาสตาร์ทจะสังเกตได้ว่าแรงฉุดของไดเนี่ยมันจะหนืดนะครับ แรงฉุดของไดสตาร์ทมันจะหนืดนะครับ แล้วก็ทำให้เราคิดว่า เป็นที่แบตเตอรี่หมดนะครับหรือไฟไม่ชาร์จแบตเตอรี่ แต่ไม่ใช่นะครับเพราะว่า หลังจาก เช็คไฟที่ชาร์จแบตเตอรี่แล้วเนี่ย
What if we
กระแสไฟที่ชาร์จแบตเตอรี่มันชาร์จได้ถึง13โวลต์นะครับเพราะฉะนั้น
don't know where we're gonna fly like you did sometime?
ระบบชาร์จไฟใช้ได้นะครับ ไหนกาว
Seeing eyes,
โอเคเก็บกาวก่อน จริงหรือเปล่านะครับตอนนี้ มิเตอร์วัดได้ที่ 12.4 นะครับ แล้วผมจะสตาร์ทเครื่องนะสัก1นาทีนะครับดูว่ากระแสชาร์จจะได้เท่าไหร่ นะครับ
I wanna be strong, strong.
ไฟชาร์จได้ที่13โวลต์นะครับ
But I'll change
เร่งเครื่องขึ้นมานิดนึง ก็เกือบ 14 โวลต์นะครับ ถือว่าไฟชาร์จนี่ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องระบบชาร์จไฟเนี่ยตัดปัญหาออกไปนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ระบบไฟชาร์จชาร์จปกตินะครับ แล้วที่ไดสตาร์ทอื่นๆนะครับ ก็จะเช็คด้วยกัน 3 อย่างนะครับ ในส่วนของไดสตาร์ทเองนะครับว่าถ่านหมดหรือทุ่นเสียนะครับ แล้วก็รีเลย์สตาร์ทนะครับ รีเลย์สตาร์ทนะครับ ก็ 2 อย่างนะครับที่ต้องเช็ค แล้วก็ไอ้รีเลย์ตัวเล็กนี้ด้วยนะครับ แต่ส่วนน้อยนะครับจะเสียเพราะ ตัวนี้เป็นทำหน้าที่ตัดสัญญาณไฟเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดไดสตาร์ทออกมาเช็คกันนะครับ ว่าถ่านหมดหรือทุ่นเสียหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ รู้แล้วว่า สวิตช์สตาร์ทตัวนี้ใช้ได้ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้ไม่ค่อยดีนะครับ หน้าสัมผัสไม่ค่อยดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมถอดไดก่อนนะครับ